อี พี ที่สี่ บทที่สี่ การสั่นสะเทือนที่ดี จูเลียส ซีซ่าร์กล่าวว่า ข้ามา ข้าเห็น ข้าพิชิต จอห์น เอฟ เคนเนดี กล่าวว่า ผมเป็นคนเบอร์ลิน นีล อาร์มสตรอง กล่าวว่า ก้าวเล็กๆ เพียงหนึ่งก้าวของมนุษย์ คือก้าวกระโดดอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ คำกล่าวอันลือลั่นในประวัติศาสตร์เหล่านี้ คือตัวอย่างอันทรงพลังของกฎเฮอร์เมติกข้อที่สาม นั่นคือกฎแห่งการสั่นสะเทือน คำพูดเหล่านี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในแง่ที่เป็นคำกล่าวอันมีชื่อเสียง และความรู้สึกจากคำพูดเหล่านี้ก็ยังคงสร้างการสั่นสะเทือน กฎข้อที่สามกล่าวว่าไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง ทุกสิ่งต่างเคลื่อนไหว ทุกสิ่งต่างสั่นสะเทือน แค่ข้อความนี้ก็ยอดเยี่ยมแล้ว ทั้งที่เขียนขึ้นมาตั้งหลายพันปีก่อน จะมีวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก่อนที่ทุกคนจะยืนยันว่าแกนโลกสั่นสะเทือนด้วยความถี่ เจ็ดจุดแปด รอบต่อวินาที เช่นเดียวกับร่างกายของเรา และก่อนที่เราจะรู้ว่าเนื้อแท้ของวัตถุทั้งหลาย นับตั้งแต่ก้อนหินต้นไม้ไปจนถึงอวกาศ ต่างประกอบไปด้วยอะตอมโปรตอนและนิวตรอน ซึ่งสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา ตามกฎแห่งการสั่นสะเทือนทุกสิ่งสั่นสะเทือนด้วยอัตราคงที่ซึ่งมีความถี่สูงมาก ส่วนโลกทั้งสามจะสั่นสะเทือนโดยเพิ่มความถี่ขึ้นอย่างช้าๆ กล่าวอีกในหนึ่งคือสิ่งเดียวที่แบ่งโลกทั้งสามนั้นคือความถี่ของการสั่นสะเทือน ดังที่กล่าวสั้นๆในบทก่อนแล้วว่าพลังด้านจิตวิญญาณมีความเร็วสูงกว่าพลังด้านจิตใจ พลังด้านจิตใจก็เร็วกว่าพลังทางโลกกายภาพ และโลกแต่ละด้านก็ยังแบ่งย่อยลงมาอีกมากตามความถี่กฎแห่งการสั่นสะเทือนนั้นยังเชื่อมโยงกลับไปที่กฎแห่งแรงดึงดูดด้วย การสั่นสะเทือนทางอารมณ์แต่ละอย่างจะดึงเอาการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ที่คล้ายกันเข้าไปหา นี่เป็นเรื่องจริง เพราะเราเห็นมันเป็นรูปธรรมอยู่ตลอดเวลา เช่น ถ้ามีคนชมคุณอย่างจริงใจ คุณจะรู้สึกดี กลับกัน ถ้ามีใครแผดเสียงใส่ คุณก็คงจะแผดเสียงตอบไปเช่นกันการสั่นสะเทือนหรือความรู้สึกที่ถ่ายทอดถึงกันนี้ รู้จักกันดีว่าเป็นการโน้มน้าวใจหรือการจูงจิตนั่นเอง คานธีและมาร์ตินลูเทอร์คิง ก็ใช้การโน้มน้าวใจตอนที่ปลุกเร้าและสร้างพลังมวลชนให้ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนอย่างสันติ เมื่อการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นจะเห็นได้จากตอนดูกีฬา ไม่ว่าทีมที่เราเชียร์จะแพ้หรือชนะ และจะมีผลอย่างมากตามเทศกาลงานฉลองต่างๆที่มีผู้คนออกมาชุมนุมกันตามท้องถนนหรือสวนสาธารณะ จะเห็นว่าเมื่อมีคนมารวมกันมากๆก็ย่อมเกิดปัญหาการกระทบกระทั่งกันจนนำไปสู่ความบ้าคลั่งจลาจลหรือปล้นชิงทรัพย์ได้ คำพูดนั้นส่งผลต่อชีวิตเรามาก ชาวญี่ปุ่นจึงเชื่อว่ามีวิญญาณที่ชื่อโคโตตมะ ซึ่งมีแรงสั่นสะเทือนของคำพูดอยู่ในตัว เคยมีการทดลองวัดการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ในร่างกายของคนเราโดยนายแพทย์มาซารุอิโมโตะ โครงการนี้ใช้น้ำเป็นเครื่องมือศึกษาการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ โดยใช้ตรรกะว่าร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำเป็นหลัก ดอกเตอร์อิโมโตะเปิดดนตรีแบบต่างๆให้น้ำฟัง แล้วถ่ายภาพผลึกน้ำแข็งของน้ำเหล่านั้น น้ำที่ฟังเพลงของเบโธเฟนและโมซาร์ทตกผลึกเป็นรูปร่างสวย ส่วนน้ำที่ฟังเพลงร็อกอึกทึกครึกโครม กลับตกผลึกเป็นชิ้นเล็กๆไม่เป็นรูปเป็นร่าง ดอกเตอร์อิโมโตะทดลองต่อไปโดยเปลี่ยนจากเสียงดนตรีเป็นคำพูด ผลที่ได้ก็คล้ายคลึงกัน คือขวดน้ำที่เปิดเสียงพูดซึ่งมีความถี่สูงให้ฟังเช่น ขอบคุณและขอแสดงความซาบซึ้ง จะตกผลึกเป็นรูปเป็นร่างสวยงาม ส่วนน้ำขวดที่ฟังคำพูดตามที่ตามความถี่ต่ำ เช่น โง่และไอ้งั่ง ผลึกกลับไม่เป็นรูปเป็นร่างหรือแทบไม่ตกผลึกเลย เขาลองเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นๆดูอีกด้วย ความใคร่รู้ทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาเลียน และเกาหลี ก็ได้ผลเช่นเดิม นั่นคือคำพูดที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่สูง จะทำให้น้ำตกผลึกเป็นรูปทรง แข็งแรง สวยงาม ขณะที่คำพูดร้ายๆ หรือมีความเกลียดชัง จะทำให้ผลึกน้ำไม่เป็นรูปเป็นร่าง และอ่อนแอ เขาสรุปว่าคำพูดส่งผลต่อมนุษย์เราอย่างยิ่ง คำพูดดีๆ ซึ่งมีความถี่สูง จะช่วยกระตุ้นให้ผู้คนร่าเริงแจ่มใส ขณะที่คำพูดไม่ดี ซึ่งมีความถี่ต่ำก็มีพลังในทางทำร้าย ทำลายล้าง เมื่อองค์ประกอบในตัวเราทุกคนมาจากน้ำเป็นส่วนใหญ่ คุณคงจะมองออกแล้วว่าทำไมคำพูดจึงส่งผลได้มากขนาดนั้น สาเหตุที่ทุกคนเข้าใจดนตรีได้ง่ายดายอาจเป็นเพราะการสั่นสะเทือนของดนตรีนั้นสอดรับกับการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ โน้ตดนตรีจึงกลายเป็นสื่อนำแห่งอารมณ์ คุณเคยรู้สึกฮึกเหิมและภาคภูมิใจเมื่อฟังเพลงชาติหรือซาบซึ้งจนน้ำตาไหลเมื่อฟังเพลงอุปรากรแสนไพเราะหรือเปล่ากฎแห่งการสั่นสะเทือนเป็นไปตามกฎจักรวาลไม่ใช่กฎทางโลกกายภาพ บางครั้งจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาระยะทางหรือแรงโน้มถ่วง แต่ควอนตัมฟิสิกส์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ากฎแห่งการสั่นสะเทือนนั้นส่งผลในด้านจิตใจและจิตวิญญาณ จิตมนุษย์เป็นเครื่องมือยอดเยี่ยมที่สุดที่เคยมีมา ทุกสิ่งที่วิทยาศาสตร์มีนั้น เป็นแค่การจำลองสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ในจิตใจมนุษย์ หากคุณกังขาหรือเรื่องโทรจิตการตื่นรู้และสัญชาตญาณ ก็อย่าไปติดใจสงสัยเลย นี่จะเป็นการรู้ที่ยอมรับกันในอนาคต ข้อมูลเกี่ยวกับกฎแห่งการสั่นสะเทือนทั้งหมดนี้นับเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง เพราะนั่นแปลว่าเราสามารถสร้างโลกตามที่ปรารถนาได้ทุกอย่าง โดยการเพิ่มระดับความถี่ในการสั่นสะเทือน ซึ่งทำได้โดยการมองดูและทำความเข้าใจอารมณ์ของตัวเราเอง สิ่งใดทำให้คุณรู้สึกไม่ดี สิ่งนั้นไม่สอดรับกับการสั่นสะเทือนของตัวคุณ ในเบื้องต้นขอให้เข้าใจว่า ส่วนใหญ่คนไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นหรือสิ่งอื่นที่พวกเขากำลังทำอยู่ได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณจะรับรู้สถานการณ์นั้นๆได้ ต้องตระหนักว่านี่เป็นกระบวนการที่ค่อยๆเพิ่มทวีขึ้น ไม่ใช่การปรับแก้อย่างรวดเร็ว ที่จะพาคุณจากศูนย์ไปถึง เก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงใน หก วินาทีได้ ในขณะที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนอารมณ์เป็นสุขได้อย่างทันทีทันใด อาจลองหากิจกรรมอื่นๆทำดูบ้างเพื่อจะได้มีเรื่องน่าสนใจ เล่าให้พวกเขาฟังตอนกลับและยังช่วยให้จิตใจไม่ว้าวุ่นด้วย คุณอาจวางแผนออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆสนุกให้เต็มที่แล้วขณะที่คุณกำลังหัวเราะอย่างมีความสุขนั้น ช่วงเวลาก็โบยบินไปอย่างไม่รู้ตัว คนที่คุณรักก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ฉะนั้นจงฉลองเปิดเพลงที่จะช่วยการสั่นสะเทือนของคุณ ไปอยู่ท่ามกลางสีสันที่ช่วยให้คุณมีความสุขรับประทานอาหารให้สอดรับกับตัวคุณ โอกาสที่จะลงมือสร้างความจริง ซึ่งสอดรับกับการสั่นสะเทือนที่ดีที่สุดของคุณมีอยู่ทุกวัน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการดื่มด่ำการสั่นสะเทือนดีๆนั่นเอง